อ่ากลางวันนี้เรามากินผัดไทยกันครับเผอิญไม่ได้อยู่ในการถ่ายทำขั้นตอนและวิธีนะครับอ่ะปุ้มทำยังไงนะปุ้มช่วยอธิบายหน่อยนะ
ปุ้มเอา เอาหอมแดงผัดกับน้ำมัน พอหอมแดงเริ่มสุกนิ่ม
อืม
ก็ใส่ตัวเต้าหู้หั่นแล้วก็ไชโป๊ฝอย
อ่า
ผัดจนกระทั่งเต้าหู้เริ่มเซ็ตตัวอยู่ดี แล้วก็เราก็เอากุ้งแห้งลง เนี่ยเป็นกุ้งแห้งตัวใหญ่มาก
อ่า
อ่าแล้วก็
ไม่ได้ใช้กุ้งสดเป็นกุ้งแห้ง
อ่าแล้วก็กุ้งกุ้งฝอย
อืม
เอาลงเสร็จแล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียก แล้วก็น้ำตาลปี๊บน้ำปลา ก็ปรุงรสเอาเส้นลง
เอ๊ะแล้วเส้นผัดไทยนี่เป็น
เป็นเส้นหมี่โคราชค่ะ
เป็นเส้นหมี่ใช้เส้นหมี่โคราชแทนนะโอเค
ใช่ แล้วก็เสร็จแล้วพอคลุกเคล้ากันได้ดี เราก็จะมาใส่ตัวกุ้ยช่ายกับถั่วงอก
อ่า
วันนี้มีหัวปลี หัวปลีเนี่ยทุกครั้งที่มีหัวปลีจะทำผัดไทย เพราะว่าหัวปลีนี้เพื่อนตู้ให้มา
อ่าเพื่อนตู้ชัยบาดาลให้มา
ใช่
อ่า
ส่วนส่วนมะนาวมะนาวมะนาวชิ้นเล็กนี่ของน้องโจ้
มะนาว อืม
ส่วนส่วนมะนาวชิ้นชิ้นใหญ่นี่ของบ้านริมน้ำ
บ้านริมน้ำปากช่องโอเค
ปากช่อง
นะครับโอเค
โอเคค่ะ ฝีมือทุบถั่วของคุณภูสิทธิ์นะคะ
นี่ <laughs> โอเคเลยอ่า enjoy นะครับอร่อยแหละแล้วผัดผัดแบบแห้งๆนะครับอ่า